ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเงินเกม FIFA Mobile ดีๆ ซื้อพรีเมียม Star Pass ราคาถูก หรือเติมเงินเกมโทรศัพท์อื่นๆนะครับ เพื่อนๆ สามารถสอบถามได้ที่ร้าน CookieLand Shop เติมเงินเกมราคาถูกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลย ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน channel เล่นเกมไปวันๆกันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile หรือว่า FIFA Football กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วว่าเมื่อคืนตี 2ที่ผ่านมานะครับเกม FIFA Mobile มีการอัปเดตใหญ่อีกครั้งหนึ่งซึ่งสิ่งที่น่าสนใจหลักๆนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 อย่างได้แก่ การเข้ามาของกิจกรรม UEFA Champions League หรือว่า UCL การอัปเดต Star Pass ซีซั่นใหม่ และสุดท้ายนะครับก็คือการอัปเดตนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์หรือว่าการ์ด TOTW นั่นเองครับผมก็เลยจะมาทำสรุปรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ฟังแบบสั้นๆ และก็เข้าใจง่ายนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มกันที่กิจกรรม UCL กันก่อนเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะขอบอกว่ากิจกรรมนี้นะครับจะแบ่งสิ่งที่ใช้ออกเป็น 2 อย่าง ก็คือ1นะครับ UCL Token แล้วก็2นะครับคือ UCL Point ในส่วนแรกของหัวข้อ Main Stage นะครับก็จะมีภารกิจรายวันให้เราเล่น โดยการเดินตามเส้นทางต่างๆ เมื่อเราผ่านภารกิจในแต่ละด่านนะครับรวมไปถึงผ่าน Daily Quest เราจะได้รับรางวัลเป็น UCL Token นะครับ เมื่อเราได้รับ UCL Token มานะครับ ให้เรานำเอา UCL Token นะครับมาสุ่มแพ็คทางด้านขวา ซึ่งในแต่ละแพ็คนะครับเราจะสามารถสุ่มได้โดยใช้ 30 UCL Token เพื่อรับ UCL Point ครั้งละ 60 รวมไปถึงสามารถลุ้นรับของรางวัลต่างๆ แล้วก็นักเตะ UCL Stat 84 บวกอีกด้วยครับ ในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็น UCL Milestone เราจะได้รับรางวัลต่างๆตาม UCL Token ที่เราใช้ไปครับ ซึ่งผมก็ได้หาข้อมูลมาให้เพื่อนๆแล้วว่า หากเราเล่นจนจบกิจกรรมนะครับ เพื่อนๆที่เติม Star Pass ก็จะมีโอกาสได้ถึง100 key แน่นอนครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เจ้าไลกาดแล้วก็มาดีนี่เนี่ย ผมคิดว่าอาจจะต้องเปย์เพิ่มพอสมควรครับผม ในหัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นหัวข้อ Group Stage ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ UCL Point ที่เราได้จากการสุ่มแพ็คที่ผมบอกในตอนแรกนำมาแลกเปลี่ยนเป็นนักเตะการ์ด UCL ครับ เพื่อนๆสามารถนำแต้ม UCL Point จำนวน 3,000 Point นะครับมาสุ่มนักเตะ UCL ที่อยู่ในกลุ่มที่เราต้องการได้เลยครับ แต่ผมขอแนะนำว่าพยายามอย่าสุ่มคละกรุ๊ปนะครับ เพื่อนๆอยากได้นักเตะ stat 93 คนไหนนะครับ ให้เพื่อนๆสุ่มกรุ๊ปที่นักเตะคนนั้นอยู่ทั้งหมด 6 รอบนะครับ ซึ่งเราจะสามารถรับตัวการันตีนักเตะ stat 93 ในกรุ๊ปนั้นได้ทันทีครับ ซึ่งจากที่ผมได้หาข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสายฟรีนะครับมีโอกาสได้นักเตะ stat 93 ทั้งหมด 2 ตัว และหากเพื่อนๆที่เติม Star Pass นะครับก็จะมีโอกาสได้นักเตะ stat 93 ทั้งหมด 4 ตัวนั่นเองครับ ณ ตอนนี้นะครับกิจกรรม UCL เพิ่งจะเปิดในส่วนของ Group Stage A ถึง D อาทิตย์หน้านะครับก็จะเป็นการเปิดในส่วนของ Group Stage E ถึง H เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มีตัวถูกใจในตอนนี้ ผมแนะนำว่าให้รอกิจกรรมเปิดครบในอาทิตย์หน้าก่อนนะครับแล้วค่อยสุ่มก็ได้ครับผม ในส่วนหัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นหัวข้อ UCL Tournament ซึ่งให้เราเลือกกรุ๊ปในการเล่น เราสามารถเลือกกรุ๊ปไหนก็ได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเล่นให้ชนะ 6 แมตช์จาก 8 แมตช์ที่เกมกำหนด ถึงจะสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปในการเล่นได้ครับเมื่อเราสามารถชนะทัวร์นาเมนต์นะครับเราก็จะได้รับการ์ด UCL Stat 84 บวกมาสุ่มรวมไปถึงได้ UCL Token มากสุดถึง 320 UCL Token ครับผมซึ่ง UCL Tournament นี้นะครับก็จะรีทุกๆ 1 อาทิตย์นั่นเองครับและในส่วนของร้านค้านะครับก็จะมีการอัปเดตการขายแพ็คเกี่ยวกับ UCL ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นแพ็คลุ้น Stoichkov ตำนาน ราคานะครับก็จะอยู่ที่ 380 FIFA Point หรือว่า 950 เพชรแดงนั่นเองครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับเป็นสายเปย์ก็สามารถไปลุ้นรับกันได้ในร้านค้าเลยนะครับผมสิ่งต่อมาที่ได้มีการอัปเดตนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Star Pass UCL ซึ่ง Star Pass นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 อย่างก็คือ Free Star Pass และก็ Premium Star Pass ครับเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีนะครับก็จะสามารถเก็บเลเวลแล้วก็รับของรางวัลที่อยู่แถวล่างได้ทั้งหมดครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับจัด Premium Star Pass ก็จะได้ของรางวัลที่อยู่ใน Star Pass ทั้งหมดเลยครับซึ่งรางวัลที่ค่อนข้างเป็นไฮไลท์ของ Star Pass นี้เลยก็คือเจ้าเสือดำยูเซบิโอตำนานนั่นเองครับ stat เข้าขั้นโกงกันเลยทีเดียว หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจสั่งซื้อ Star Pass นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Cookie Land Shop กันได้เลยนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 259 บาทเท่านั้นครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description เลยนะครับเพื่อนๆสามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับผมฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับและการอัปเดตสุดท้ายของวันนี้นะครับก็ได้นำเอานักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของเซตใหม่เข้ามาซึ่งก็นำทัพมาโดยคริสเตียโนโรนัลโด stat 93 ครับผมมองว่าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับกำลังมองหากองหน้าที่พอใช้งานได้ผมคิดว่าโรนัลโดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจเช่นกันครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีแต้ม TOTW เหลือนะครับก็สามารถไปสุ่มเพื่อลุ้นรับโรนัลโดได้ที่ร้านค้าเลยนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการอัปเดตทั้งหมดของเกม FIFA Mobile ในช่วงเมื่อคืนตี 2ที่ผ่านมาผมก็ได้มาทำสรุปแบบสั้นๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหากเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ